ค่ะ เดินทางนะคะ ไปสักการะองค์พระปฐมเจดีย์ งานประจำปีนะคะ จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สอง ธันวาคมนะคะ ก็ไปกับน้องคนหนึ่งนะคะ ก็ได้ไปร่วมบุญกัน ตรงนี้คือทางขึ้นนะคะ เดินขึ้นองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นสีเหลือง เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ทางขึ้นบันได อันนี้กำลังจะเดินไปที่ อ่า รอบ รอบ วนรอบนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ คนเยอะมากนะคะ แต่ก็ร่มเย็นค่ะ วันนี้ถือว่าร่มเย็นมากค่ะ อากาศไม่ร้อนเลยค่ะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ กำลังจะเดินขึ้นไป อันนี้ก็คือด้านหน้านะคะ นี่ก็เป็นรูปขององค์พระปฐมเจดีย์ อันนี้คือด้านข้างที่เราเดินขึ้นไปค่ะ มีเจ้าหน้าที่กำลังปีนบันไดลิงขึ้นไปเพื่อน่าจะ น่าจะ อ่า ไปตกแต่งไฟประดับที่องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ เพื่อความสวยงามยามค่ำคืนนะคะ ที่หลายๆท่านได้เห็นตอนกลางคืนนะคะ แสงสีที่สวยงาม ก็คืออันนี้คือเบื้องหลังที่เจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไปประดับไฟตกแต่งไฟให้สวยงามค่ะ อันนี้เดินรอบพระปฐมเจดีย์นะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน เดินสามรอบค่ะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้คือรอบแรกนะคะ ที่ได้มีโอกาสถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ ก็จะมีน้องๆหนูๆ มีหลายๆคน แล้วก็มากันเป็นครอบครัวก็มีค่ะ อันนี้เดินคนเดียวนะคะ ค่ะ ก็จะมีตามซุ้มค่ะ ทุกๆ อ่า ระหว่างทางเดินก็จะมีซุ้มให้ไหว้ ให้ทำบุญนะคะ ค่ะ เดินต่อไปค่ะ ก็อาจจะเจอคนที่เดินสวนทางกันหรือเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ รอบในด้านบนขององค์พระปฐมเจดีย์ก็จะมีคนเดินด้วยนะคะ อันนั้นก็ต้องถอดรองเท้าเดินขึ้นไปค่ะ ส่วนตัวเองนะคะ ก็เดินรอบนอกนะคะ อาจจะร้อนนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ร้อนมากค่ะวันนี้ ถือว่าอากาศดีทีเดียวค่ะ ค่ะ อันนี้เดินขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็จะเห็นว่ามี อ่า ผ้าจีวรนะคะ ห่มพระองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ อ่า ล้อมรอบนะคะ ตรงฐานองค์ท่านนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าโคดมนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ อ่า ครอบครัวบางครอบครัวเอามาแปะไว้ อันนี้ก็ได้ อ่า ร่วมทำบุญห่มผ้าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ อาจจะเป็นเลขมงคลของใครก็ได้ลองดูนะคะ ถัดมาก็อันนี้เป็นพระนอนนะคะ เป็นพระนอนองค์ใหญ่ทีเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า รอยประทีปนะคะ เทียนประจำวันเกิด นี้ด้านหน้านะคะของพระร่วงค่ะ องค์ใหญ่ที่จะมาสักการะกัน อันนี้เป็นคำอธิษฐานนะคะ ค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ อันนี้ก็ที่ผ่านไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตามช็อตต่างๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เก็บตกแล้วค่ะ ภาพต่างๆค่ะ อันนี้จะให้เห็นว่า อ่า มีพระ พระศกคณิกรนะคะ ประชาชนหมู่เหล่าต่างๆ ก็คือมาร่วมกันไหว้องค์พระร่วงนะคะ ตรงนี้คนจะเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นองค์พระร่วงจำลองนะคะ อันนี้เป็นด้าน อ่า อันนี้เป็นค่ะ อันนี้พระบรมสารีริกธาตุนะคะ อันนี้นี่น้องที่มาด้วยกันนะคะ โฉมหน้าของสองคนนี้ที่เดินทางกันวันนี้ค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าทางขึ้น เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดค่ะที่นี่ มีคนดูแลตลอดค่ะ ห้องน้ำเป็น ไม้เลยอย่างดีค่ะ เก็บภาพ ก่อนกลับนะคะ ค่ะ ก็ด้านหน้าเก็บภาพกันไป อันนี้ก็จะเป็นที่ทำบุญเก็บภาพกันไว้นะคะ ค่ะ แนะนำให้แลก แบงค์ยี่สิบไปค่ะ นี่ด้านหน้าค่ะ อันนี้อาหารนะคะ หกสิบบาทจ้า ตั๋วเดินทางวันนี้จบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ